คลิปนี้เราจะมาใช้ combo ที่ได้จากน้องๆในดิสผมจะให้คะแนนแล้วนำไปใช้เล่นจริง มาดูกันว่าผมจะชอบ combo ไหนสุด แล้วก่อนไปดูคลิปเนี่ยฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมผมเปิดร้านขายรหัส map Blox Fruits ไม่ว่าจะเป็น 6 หมัดดาบคู่เผ่า V4 tier 1ถึงเผ่า V4 tier 10เนี่ยก็มีให้บริการนะครับ หรือว่า map ต่างๆเนี่ยมันจะเป็น Toilet Tower Defense Anime Defender Paint Sim 99 หรือว่า Five Nights เนี่ยก็มีให้บริการแล้วนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะ หรือว่าใครที่อยากได้เสื้อเนี่ยผมก็ได้ทำเสื้อมาแล้วนะครับทุกคน ใครที่สนใจเนี่ยก็จอยกลุ่มใต้ล่างคลิปมาได้เลย ราคาแค่ 10 Robux เองนะครับ ผมก็ได้ขอ combo จากน้องๆในดิสมาแล้วนะครับทุกคน มีคนส่งมาพรึบเลยนี่นะครับ ผมก็ได้เลือกมาแล้วนะครับ ประมาณ 15 combo นะทุกคน มาดู combo แรกดีกว่า Dragon Trident เปิด skill C X ผมไปแกะมาแล้วนะทุกคน น้องเขาใช้ skill X Dragon X Kitsune C หมัด God Z หมัด God Z Kitsune แล้วก็ปิดด้วย X หมัด God นะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองกันแล้วก็เอาไปเล่นจริงนะครับทุกคนปึ๊บ ประมาณนี้นะครับปึ๊บ ปึ้ม มาเดี๋ยวเราไปลองเล่นจริงกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเราใช้เป็นแว่นโดฟาแล้วกันนะครับ เฮ้ย นี่ไง แล้วก็ skill X เอ้า โดนลัด <laughs> เอานี่ก็ได้ เรียบร้อย แต่ว่าเมื่อกี้ที่ได้แล้วนะครับทุกคน เราต้อง combo ไอ้ตัวนี้ให้ได้ อย่าไปอยู่ใกล้มันครับ เดี๋ยวมัน skill ใส่เรา ปึ๊บ อ้าว ไม่ทันได้ combo ตายเลย ตายแล้ว combo นี้ก็เอาไป 4 คะแนนนะครับ ผมรู้สึกว่ามันยุ่งยากตอนที่ต้องมากด Z แล้วก็มากด X ที่หลังนะทุกคน โดนหักเลย 1 คะแนน ดู combo ต่อไปนะครับทุกคน ใช้ผลมืด CX หอกคาตา Z แล้วก็หอกคาตา X หมัด God Z CX โอเค เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนผลกันนะครับ เหมือนจะมีผล dark ขาย ผมว่าประมาณนี้ไหมทุกคน เดี๋ยวลองกับ monster แถวนี้ก่อนนะครับทุกคน skill C อ๋อ skill C เหมือนเป็นวงนะครับทุกคน เดี๋ยวเราต้องอยู่ใกล้ๆนะ C X ดูด หอกคาตา Z ดึงมา Z ปึ๊บ ประมาณนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองกับคนนะ เฮ้ย มาแล้ว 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 ปึ๊บ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ เฮ้ย เดี๋ยวรอ skill ก่อนทุกคน
Yeah, boy.
เฮ้ย กด skill ผิด ไม่เป็นไร นี่ เกือบนะ เกือบนะ เราแปลงร่างดีกว่าทุกคน <laughs> เดี๋ยวลองใหม่ ลองใหม่ ลองใหม่ เขาน่าจะออกมาอีกนะครับ C X เราข้ามขั้นหน่อยแล้วกัน เราจะตายแทนนะเนี่ยทุกคน ทำไมเหมือนมัน delay จังอะทุกคน skill นี้ฟึบ มันมีการ delay นิดนึงนะครับ นี่ข้อเสียผมเจอละฟึบ C ดูด Z อ้าวตายเลย คอมโบนี้เอาไป3คะแนนนะครับผมรู้สึกว่าคอมโบนี้มันยังมีข้อบกพร่องนะตอน skill C เนี่ยเหมือนศัตรูมันหลุดจาก skill X เราได้นะทุกคนผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงหลุดนะมาดูคอมโบต่อไปนะครับทุกคนเป็นคลิปวิดีโอนะครับภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ว่าดูได้นะใช้เป็นผลคิสนี้ที่เราเตรียมไว้อยู่ทุกคนอัพสายหมัดแล้วก็ผล X Dragon Trident X skill หมัดแล้วก็ CZ แล้วก็ CXZ ของผลคิสนี้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาลองกัน โอเคขึ้นโดน มันโหดมันโหดมัน 14M เลยทุกคน โดน ขอโทษเพื่อนเดี๋ยวเราใหม่นะครับทุกคนเมื่อกี้เขาขัดเราได้นะเขาโหดอยู่นะ 17M เนี่ย X ดาบ Z หมัด โดนโอ้ยโดนขัดอีกแล้วโอเค ขึ้น โอเคเผาหมดแล้วเผา โอ้ยโดนว่ะ ได้อยู่แต่ว่าเราไม่ได้ เล่นยากอยู่นะครับทุกคน X ให้โดน Z X C Z ปึ๊บโอเค ไปอย่างนี้อ่ะฮะ เรียบร้อยได้แล้วนะครับทุกคน โอเคคอมโบนี้เล่นยากไปหน่อยนะครับแต่ว่าผมชอบนะเอาไปเลย5เต็ม5อีกสักรอบดิ
That was easy.
มาดูคอมโบต่อไปนะครับเป็นข้อความนะผลสั่นตื่นกับหมัด God skill สั่น V หมัด God skill Z สั่น skill Z สั่น skill X แนะนำเปิดเผ่าไซบอร์กด้วยจะดีนะครับนี่ก็คือผลสั่นกินเลยนะ มาลองกันนะครับกับ monster skill V ผลสั่นปึ้ง skill Z ปั๊บ Z แล้วก็ X เอ้าไปไม่ถึงแฮะอีกรอบนะครับ skill V ปึ้ง Z ปั๊บสั่นดึงเข้ามาเอ้าผมกดช้าไปเหรอ skill V นะครับ Z เข้าไปดึงเข้ามาปึ๊บ แล้วก็ X โอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นจริงกันนะครับทุกคนมาเล่นเปล่าอุ้ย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  Z ไปครับดึงเข้ามาปึ๊บ X โอ้ยไม่ตายคอมโบเดียวไม่ตายทุกคนข้างเหรอมึงอะ เปิดเผาเลยทุกคนไม่ไหวไม่ไหวนี่ไง ฮึบ ข้าวตาย คอมโบนี้เอาไป1คะแนนโอ้โหทำผมตายทุกคน <laughs> ไม่ไหว มาดูคอมโบต่อไปนะครับทุกคนเป็นคลิปวิดีโอนะครับใช้เป็นหมัดก๊อตผลประตูธนูแล้วโยรุนะครับทุกคนน้องพิมพ์กำกับมาว่าใช้ผลไหน stun ก่อนก็ได้ผมมี strong grip ด้วยนะครับทุกคนสมมติว่าเรา stun ประตูโดนแล้วนะ Z S ธนูปึ้มแล้วก็ประมาณนี้นะครับ มาทุกคนเดี๋ยวมาลองคอมโบกับบอทดูก่อนนะครับเก็บไปปึ๊บ แล้วก็ปิดด้วยนี่โอเคผมว่าประมาณนี้น่าจะได้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลองเล่นจริงกันนะรู้สึกว่า skill X ของธนูนี้จะโดนยากมากเลยนะครับทุกคนเราจะเอาจนได้นะครับคอมโบนี้แต่ผมรู้สึกว่าเล่นยากหน่อยนะครับแปลงร่างเลยแล้วกัน มันไม่ใช่คอมโบที่เราต้องการนะทุกคน เฮ้ยโดน เรียบร้อยโหคอมโบนี้ผมทำนานมากเลยทุกคนรู้สึกว่าเล่นยากมากนะครับเอาไป2คะแนนพอมาครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูคอมโบต่อไปนะครับเป็นข้อความนะครับหมัดสายฟ้า Z ค้างหมัดสายฟ้า C หมัดสายฟ้า X X ผลช้าง C ผลช้าง Z ผลช้างแล้วก็ปิดด้วย F ผลช้างนะครับตอนนี้เราก็จัดเซตมาเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปลองก่อนดีกว่าทุกคนว่ามันจะประมาณไหนนะกับพวก monster หมัดสายฟ้านี่ผมไม่เคยเล่นเลยนะทุกคนปึ๊บนี่ไหม อ่ะฮะ แล้วก็ X C Z แล้วก็ปิดด้วย F ปึ้ม ประมาณนี้ปะเดี๋ยวลองอีกรอบเร็วๆปึ๊บ ปั๊บ ขึ้นมาปึ๊บ X อ้าว X ไม่โดนแล้วก็ C อย่างนี้ปึ๊บ ย่ำ เฮ้ยไม่ได้ว่ะ นี่อย่าลองท้า PP เลยดีกว่า 30M ไหนลองหน่อยทุกคนปึ๊บปึ๊บ X เหมือนมันจะคอมโบต่อไม่ได้เลยอะทุกคน โคตรมั่วโคตรมั่วตอนเนี้ยทุกคนผมรู้สึกว่าผมคอมโบไม่ติดเลยน้องเขาบอกว่า Z ค้าง skill C X แล้วก็ X C Z แล้วก็ปิดด้วย F นะครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่เข้ากันนะ C ไหนทุกคนมาลองกันนะครับ CM CM ทุกคน CM เปิด PVP เปล่าไม่เปิด PVP ด้วย นี่ไงนี่ไง ย่ำ บึ้มเอ้าไม่ตามมาไม่ตาม ย่ำ ไม่โดนว่ะทุกคน เฮ้ยขออนุญาตเปิดเผ่า นี่ไงเรียบร้อยไม่ได้ใช้ตามคอมโบนะทุกคนมันตามสถานการณ์อะเหมือน skill ของผลช้างกับหมัดสายฟ้าเนี่ยแทบไม่เข้ากันเลยนะครับทุกคนผมหรือว่าผมเล่นไม่เป็นก็ไม่รู้นะแต่ว่าคอมโบนี้เอาไป3คะแนนนะครับผมรู้สึกว่าผมเล่นยากนะคอมโบต่อไปนะครับ Dragon Trident ปุ๊บ C หัวคิสเนะ X แล้วก็หมัดสายฟ้า ZXC เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับตอนนี้ผมจัดเซตเรียบร้อยเอ้าหมัดสายฟ้ามันต่ออย่างนี้ได้เลยเหรอทุกคนมันไม่ได้พุ่งไปข้างหน้าเหรอมันอยู่กับที่วะไอ้ skill ตอนที่พุ่งอะทุกคนงงเฮ้ยนี่อย่าลองกับบอสนะครับอย่าลองกับบอสก่อน Dragon Trident C Z แล้วก็หมัดสายฟ้า นี่มันพุ่งทะลุตัวทุกคนเดี๋ยวเราไปแกะใหม่นะครับทุกคนก็กดปกตินี่ไม่เห็นได้หันหัวหันอะไรเลยทุกคนงงว่ะทำไมของเรามันพุ่งทะลุตัวปะมาครับเดี๋ยวเรามาลองกับ monster ทำไม skill ของผมมันทะลุตัวได้อะทุกคน อ่ะฮะกดนี้ปุ๊บแล้วก็ Z เนี่ยมันทะลุไปข้างหลังอะทุกคนผมต้องหันหน้ากลับมามันถึงจะได้ทุกคนเดี๋ยวลองทำใหม่นะครับทุกคน ฮะปึ๊บ นี่มันต้องทำอย่างเงี้ยทุกคนเดี๋ยวเราลองไปล่าคนดูนะครับ
<laughs> Yeah, boy.
โอ้โหเวลอย่างน้อยนี่มันเป็นพวกไก่ตันเลยนี่แหละไอ้ดิ้นเราจัดการทุกคน นี่ไงโอ้โห
มึงบ้าหรือเปล่า
รวบ3เลยโอเคครับคอมโบนี้เอาไป4คะแนนนะผมรู้สึกว่ามันยังเล่นยากกว่าหมัดก๊อตอีกนะครับเพราะว่าหมัดก๊อตนี่เล่นง่ายกว่านะคอมโบต่อไปนะครับหมัดก๊อต skill C ผลประตู V ออกจาก skill V กดกีตาร์บุ๊ก X skill หมัดก๊อต Z แล้วก็ skill X ดาบคู่กด X หมัดก๊อตโอเคเดี๋ยวเราไปลองกับ monster ก่อนนะครับทุกคนเพราะว่ามันโดนทีจะตายแล้วมั้งเนี่ยไอ้ monster เนี่ยกด C หมัดก๊อตปุ๊บแล้วก็ดูด V เข้ามาอย่างเงี้ยนะครับทุกคนพอ V ออกไปปุ๊บเราก็ต้องออกจาก V กด กีตาร์บุ๊ก Z ขึ้นแล้วก็ดาบแล้วก็นี่นะครับ เดี๋ยวต้องหาคนก่อนนะทุกคน C หมัดก๊อตสมมติว่ากด V แล้วนะครับจากนั้นกด X พอ X ปุ๊บแล้วก็ Z หมัดก๊อตนะครับพอโดนเนี่ยเราก็กด ดาบ แล้วก็ ปล่อยหมัดอ๋อพอเรากดหมัด Z แล้วใช่ไหมครับทุกคนปิดด้วย X ของหมัดก๊อตนะครับเราต้องหาคนมา PP ก่อนเนี่ยไม่มีคนมาเลยเราเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่าทุกคน V โดดเข้าไปนะครับแล้วก็กดออกรีบออกรีบออกรีบออก โอ้ยบัก กด V โดดเข้ามานะครับแล้วก็ออกรีบออกรีบออกรีบออก กด Z เอ้ยไม่โดนรอบกด V โดนตัวนี้ปึ๊บแล้วก็ X 5 X ไม่โดนเอาอีก <laughs> ตายเลย เมื่อกี้มีคนเปิดนะครับเดี๋ยวเราไปจัดการ ไหนที่อยู่ไหนวีหลุดโอเค ตามนะครับ X แล้วก็ Z คอมโบนี้เอาไป3คะแนนนะครับผมรู้สึกว่ามันยังเล่นยากอยู่นะถ้าเราออกมาเนี่ยแล้วกด X แบบนี้น่าจะดีกว่านะครับดีกว่าไปกด Z นะทุกคนเพราะว่า skill X ของดาบคู่เนี่ยมันสามารถดูดศัตรูได้นะทุกคนแล้วเราค่อยมา combo ทีหลังนะมาดู combo อันต่อมานะครับเหมือนจะเล่นในโทรศัพท์นะครับอ๋อหมวกนักบินให้ใช้หมวกนักบินนะครับกด X ประตู Z เข้าไป Z ดาบค้าง C หมัด Z หมัด X ดาบคู่แล้วก็ปิดด้วย X ของหมัดนะครับโอเคตอนนี้เราก็จัดเซตมาเรียบร้อยนะครับเป็นแบบแวมไพร์ผลประตูกีตาร์บุ๊กดาบคู่นะครับทุกคน X ประตู Z หมัด เอ้ย Z ประตูดาบคู่ ดูด แล้วก็ ปิดด้วยนี่ อ่ะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นจริงกันนะครับทุกคนนี่ไงโดน อ๋อคอมโบ2เอ้ยไม่ตายไม่ตายแต่ว่าเกือบตายนะครับโอเคเรียบร้อยผมชอบคอมโบนี้มากเอาไป5คะแนนนะครับโอ้โหมันลงตัวไปหมดเลยพวก skill เนี่ยทุกคนดูคอมโบถัดมานะครับเป็นผลน้ำแข็งนะครับนี่นะครับผลน้ำแข็งกินเลย โอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนสายกันนะครับ เอ๊สายดาบ V น้ำแข็งหมัดแวมไพร์ XCZ ดาบเดนโกคุ ZX ให้เล่นสายดาบแนะนำเป็นเผ่าไซบอร์กแต่ว่าไม่มี fragment เปลี่ยนแล้วทุกคนไม่เป็นไรนะครับใช้เผ่ากวนก็ได้นี่นะครับดาบเดนโกคุเดี๋ยวเรามาลองกับ monster นะครับกด V น้ำแข็งปุ๊บกด X C แล้วก็ Z จากนั้นนะ X Z อ่ะฮะประมาณนี้ใช่ไหมครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปลองกันเป้านิ่งเป้านิ่ง
Sing, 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 sing.
ฮ่าฮ่า <laughs> เรากดผิดด้วยนะทุกคนแต่ว่าชุดเดียวตายนะครับ X C Z แล้วก็ ปึ๊บ นี่ไงเรียบร้อย <laughs> โอ้ยพามาวามาที่แคบแล้วเราที่ผลน้ำแข็งตายดีรออะไรแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยทุกคนผมว่ากด X ก่อนนะครับ Z X เข้ามาแล้วก็ ปิดด้วยนี้นะครับโอ้ยไม่โดน โดน แต่ว่าชุดเดียวไม่ตายนะครับเพราะว่าค่าหัวเราน้อยนะโอเคคอมโบนี้เอาไป3คะแนนนะครับเพราะว่ารู้สึกว่า skill Z ของหมัดเนี่ยมันโดนยากไปหน่อยนะครับทุกคนซึ่งทำให้ศัตรูไม่ตายนะครับคอมโบถัดมานะครับผลน้ำแข็งอีกแล้ว VCZ ของผลน้ำแข็งนะครับตามด้วยสมอ Z หมัดก๊อต XZ สมอ X แล้วก็ปิดด้วย C หมัดก๊อตนะครับทุกคนใช้สายดาบมีเผ่าไซบอร์กยิ่งดีแต่ว่าผมใช้เผ่าปูนอยู่ดีมาทุกคนเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ V C Z สมอเหวี่ยงนะครับทุกคน X Z สมออีกรอบ แล้วก็ปิดด้วย C นะครับทุกคน แต่ว่าเราทำไม่โดน โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันนะครับ เราเปิดเราไว้ทุกคน V C Z สมอเปลี่ยนไปนะครับ X Z สมออีกรอบ อุ้ยไม่ตายไม่ตาย สมอเราไม่โดนทุกคน เล่นอย่างนี้เหรอ มาดิ จะเล่นอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม นี่ไง นี่ไง เล่นอย่างนี้ใช่ไหม V C Z เหวี่ยงนะครับ X Z ดับ แล้วก็ปิด Z โอ้โห คอมโบสวยจัด ผมไม่อยากเล่นฝั่งจัตุรัสนะครับ เพราะว่าค่าหัวมันเยอะ กลัวไม่มีใครมาเล่นด้วย นี่แหละ เราจะได้ใช้คอมโบของเราแล้วทุกคน V เราจะตาย โอ๊ย V C Z เหวี่ยง โอ้โห ปิดฉากโคตรสวย คอมโบนี้เอาไป 5 คะแนนเต็มเลยนะครับทุกคน โอ้โห ผมชอบมากเลย คือครบเครื่องจัดอะมีทั้ง stun ทั้งอะไรนะครับ แถมพวกสมอกับหมัดก๊อตเนี่ยก็ยังเล่นได้อีกนะครับทุกคน คอมโบถัดมานะครับ ก็ยังไม่ผลน้ำแข็งเหมือนเดิมนะทุกคน ดาบสายฟ้า ผล VC ดาบ Z แล้วก็ X หมัดก๊อต ZCX นะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันนะครับ เล่นสายผลหรือว่าสายปืนก็ได้ แต่ว่าผลเนี่ยผมว่าน่าจะเล่นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรารอแปลงร่างแล้วกันนะ เฮ้ย โดนเฉย นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวเราได้แปลงเผ่าแล้วนะครับทุกคน เหมือนผมจะกด skill หมัดพลาดนะ เราต้อง Z C แล้วก็ X นะครับ Z C แล้วก็ X แต่ว่าไม่ตายนะครับ มารออีกรอบนึงนะครับทุกคน นี่ อุ้ยตายเลย ถ้าเปิดเผ่านะครับทุกคน คอมโบนี้เอาไป 3 คะแนนนะครับ ผมรู้สึกว่ามันเล่นยากเลยนะ เพราะว่าส่วนมากเนี่ย เพราะว่าคนเนี่ยไม่ค่อยเล่นโพ V2 อะสักเท่าไหร่นะครับทุกคน แล้วมันก็เล่นยากด้วยแหละ เปลี่ยนเป็นสมอเหมือนคอมโบที่แล้วน่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันครบเครื่องมากกว่านะ ดูคอมโบต่อมานะครับ เป็นหมัดซุปผลสายฟ้า คาบูชะ ดาบโยรุนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคอมโบที่เล่นนะ ผลสายฟ้า X skill ZX ดาบโยรุ แล้วก็ Z หมัด superhuman C แล้วก็ X นะครับ ปิดท้าย โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่า เดี๋ยวเรามาลองคอมโบกันก่อนนะครับทุกคน นี่ประมาณนี้นะครับทุกคน โอ้โห อย่างเฟี้ยวเลย ถ้าทำได้ก็คือเฟี้ยวมากนะครับ มาอีกรอบนึง อีกรอบนึง มาทุกคน เดี๋ยวเรามาลองเล่นจริงกันดีกว่า โอ้แม่งพาเรามาที่นี่แม่งยัดปืนผิดเฉยเลยทุกคนมาครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นจริงกันดีกว่าโหเล่นยากมากนะครับคอมโบนี้มีคนกำลังบวกกันเดี๋ยวเขาไปแจมด้วย ปึ้ม <laughs> ฮ่าฮ่าเอ้าตายเลยคอมโบนี้รู้สึกเล่นยากไปหน่อยนะครับโอ้โหคอมโบนี้ก็เอาไป1/5 คะแนนนะครับผมเล่นไม่เป็น โคตรลำเอียงอะ แล้วก็มาดูคอมโบสุดท้ายนะครับที่ผมเอามาแล้วผมชอบที่สุดเลยมันโคตรเท่จาก Gravity ดูดเข้ามานะครับเหวี่ยง C ผลโมจิ B เซนโต skill X V โมจิดึงลงมา Z โมจินะครับจากนั้นก็กด skill คือตึงมากคอมโบนี้ผมชอบนะครับทุกคนตัวสุดท้ายเราได้มีโอกาสได้มาเล่นกับพี่แอชิเป็นผลอะไรเพื่อน
ผลคิสึเนะ
อ๋อผลเจตเนะตกยับเพราะคอมโบนี้สุดท้ายเลยผมไปฝึกเล่นมาเยอะมากนะครับกว่าจะได้มาเล่นจริงเนี่ยมาเลยคอมโบบนฟ้าคอมโบบนฟ้า <laughs> เอ้ยอ๋อ เราเล่นสายดาบกับหมัดนะทุกคนมาเดี๋ยวได้เปิดเผาอย่าตึง ตาย ตายไหมเนี่ย เรียบร้อยมาครับทุกคนมาดูคอมโบแบบในคลิปนะ นี่นะครับ ปึ๊บ ดันขึ้นไป ดึงลงมานะครับกด โอเคคอมโบนี้ก็เอาไป5คะแนนนะครับเพราะว่าผมชอบ <laughs> คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับคลิปนี้ก็ไปละ จุ๊บมั่ว